ครับ สวัสดีพี่น้องทางช่องอภิชัย Official ครับผม
แรงมาก
ป๊าดบรรยากาศการกินข้าวแบบ
สวัสดีค่ะ
กลิ่นหอม แบบตำดังขึ้น
อันนี้สถานที่นี้พี่เอ่อพี่ติ๊กเลือกเองเลยนะคะ
ไม่ได้กินแบบความหมาย
โอ้มาลีกินกินลีกินถึกหมองพร้อมนี่พี่น้อง เจ้ากินข้าวแซ่บบ่ใหญ่
วุ้นละแสบเด้อสวัสดี
บ่แซ่บดอกสิบ่ละล่ะ
ป๊าดข่อยยอมใจเจ้าอีหลีกินข้าวกับแบบ อันนี้ก็นั่งดมเอาอยู่
โมแมน
พี่น้อง
กินข้าวบ่ปานใดได้ยั่วใจอยู่แม่นั่งดมเมาอยู่แม่
โมแมน
นี่แหมมานั่งดมเอาแม่นี่แหมพูดนี่แหม
แม่เราเอิญน้ำมันหนูกับน้ำมันนางหมอน้ำเหล้า
มันก็บ่ฮู้ตัวอยู่เด้
บ่ดิ มึงนี่พี่น้องผมจะให้เบิ่งเด้อพูดน่ะ เดินแบบ เออ
ก็มันมีโต๊ะตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้นี่ ข้างอาอายก็ได้นี่
ไม่
ข้างอาอายก็ได้นี่
ไม่หนูจะคุยกับแม่ไง
อ๋อ หอมบ่ดมเอาให้หมด
แม่
ปื๊ด
ก็ได้กลิ่นทุเรียนอยู่
อันนี้ อันนี้ความเอาความจริงเด้อ
เออ
อีนี่จะเป็นหนากลัวกูมูเนี่ย
ไม่แม่ก็รู้ไงแบบว่าเออแม่ยังไม่อาบน้ำไง ก็ก็เลยชินไปตั้งแต่แรกแล้ว
เออ เออ
ไม่แตกต่างกันลูก ลูกก็ไม่อาบยังไม่อาบน้ำ
เออ
อาบค่ะ
เออ
อ่ะแม่ก็อาบตอนเช้าแล้ว
หนูหนูหนูแม่อาบกี่โมงคะ
เออ
แม่อาบแปดโมงเช้า
น่ะหนูอาบสิบโมง
เอ้า
เออ
น่ะใช่เพื่อนหนูอาบหลัง แม่อาบก่อนหนูหนูอาบรุนแล้วแม่ แม่อาบก่อนแปลว่าแม่เหม็นก่อน
นั่น
พี่อาปิดดังแล้วน่ะ
โอ้ พี่น้องป๊าดหม้องนั่งบ่อึดบ่อยาก
มันหอมกลิ่นทุเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าใครกินทุเรียนเนาะสมมติว่า
บรรยากาศ
บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน
อืมฟ้า ตกดิน
ใช่
เนาะ
กินข้าวชิลๆกับกลิ่นหอมๆ
ฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำฝั่งนี้ก็เป็นถังขยะ
เราไม่ทำอีหน่อยนั่นนั่นมันน่ะมันเปลี่ยนคือพวกลูกนี้เปลี่ยน
เออข้อยมาอยู่นี่ข้อยเห็นอั่นฝนตกฟ้าร้องเวทีล่มมื้อนั้นก็
เขาเรียกว่าทนทาน
แบบป๊าดหนังบ่หลบบ่นั่นเลยแหมนั่นแหม
ว่าเถาผอมก็ไปบางคน
แน่
ใช่ไหมแม่ ใช่ไหมคะ
นั่น อย่าว่าหลายบ่มีผู้ใดเฒ่าดอกอยู่นี่
ว่าเถาคือไปบางคนเนาะคือนางมาเดินดน
ได้ยินบ่เมติกมีผู้ใดเฒ่าเดะอยู่นี่
อ๋อ
เอา ปากกาบาแต่ว่ามีผู้ใดเขามีเจยเดียน
เอา
บ่เจ้าอย่าเพิ่งมองไปไกลปานนั้นอยู่แถวนี้น่า
คุณคุณอย่าลามค่ะ คุณอย่าลามเดี๋ยวเดี๋ยวรถทัวร์ลง
แถวนี้น่าจะมี แถวนี้น่าจะมีคนเฒ่าอยู่
พูดอะไรล่ะ
นี่หน่อยนางนี่นั่นสิ
บ่
ว้ายมันยังสดใสอยู่นะจ๊ะ
เนิร์ดดูนะใครอายุเยอะกว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้ ใครนะ
ทั้งเถาทั้งบทสดใส
ป๊าดพี่น้องอุตส่าห์นั่นท้วงอันนี้มานั่งแก่ทางยังบ่ลุกขึ้น ไปไส
มันหอมอยู่
แสดงว่ามักแรงเลย
ไม่หนูหนูเป็นไข้ค่ะ
แต่ว่า นี่มากินทุเรียนเนี่ยหนู
เอามักตัว
ไปแท้อั่นเป็นไข้
เก็บเปลือกไปแช่ตู้เย็นเปลือกแล้วเมื่อเราไปนั่งดมไปเว้ย
ดัง ไปแท้เป็นไข้ดังเลยบ่ถูกกินว่าซั้นเถาะถูกอยู่
เปลือก
แต่ก็บ่ลุกคือเก่า เอ
แม่พี่เด้อ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ก็ของแม่จะเอาแต่ของนี่ของดีแซ่บๆมากนี่แล้วบ่กินเด้
เออ
ถ้ามีบักทุเรียนนี่แล้วสิเหลือบักทุเรียนเลยค่ะ
เอาผู้เฒ่ามากินกับเขาวเนี่ยครับทุเรียนน่ะ
นี่ แบบว่าเราได้ผัวใหม่นอนอยู่บักทุ่งชัยแบบผัวผัวเราแบบ
หนูเอามานอนด้วย
เอาเอาม่านเอามาจากบ้านนี่ค่ะพอเป็นคล้ายก่อนคล้ายผลไม้นี่ทุเรียนอะเพิ่นสิแกะ
ทำไมไม่เอามาฝาก
โอ้ยฉะนั้นเพื่อพี่กลับไปบ้านมันพี่ได้กินอัน อันแล้วแซ่ไว้ในช่องฟรีซพี่ก็เอามากินอยู่เย็น
อืออันนี้คืออวดใช่ไหมคะ นี่แหละไม่แบ่ง นี่แหละหนูได้ตีมาหนูจะไม่ให้แม่
เนี่ยโอ้
ยี่สิบแล้วก็จะไม่ให้
อืมเฮ้ยมื้อนั้นพี่เอาให้เด้อมื้อนั้นน่ะ
ใช่
เออเปิดวงน่ะ
ได้แล้วจากพี่อาต่อยอดได้หลายวัน
ยี่สิบบาท
ใช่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 
โอ้ก็รางวัลน้ำใจไงครับเออ
เออใช่ แต่วันนั้นแม่บังคับเอากับหนูนะบอกว่าเอามาเดี๋ยวนี้ไปเลยได้เงินเยอะๆเอามาเดี๋ยวนี้แม่บอกอย่างนี้
บ่ได้จักบาทคือเก่ามันบังคับมันก็บ่ได้จักบาท
เอาไม่บังคับไงถ้าถ้าเราอยากให้เราก็ต้องให้แบบด้วยอันนี้เอง โอเคไม่ต้องพูดค่ะแม่กินข้าวไปค่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแขนคอ
อ่ะ เอาพี่น้องนะครับผมคลิปนี้มีกินจักหน่อยครับขอบคุณพี่น้องนะครับผม
เดี๋ยว
เอีย
คลิปนี้มีกินจักหน่อยนะครับ
นี่ ก็หนักเกลียดเนี่ยให้กินข้าวอู้
สู้นะแม่
แซ่บว่าแซ่บพี่น้องเบิ่งเอาโลดจ้าสิหมดแล้วพี่น้อง
แต่ว่าบ้านส่วนควรจะกินก่อนก็อยู่ได้แหละเนาะ
แล้วอั่นยอมใจบ่ยอมใจบ่ได้ดอกนี่นั่งดมเอาอยู่นี่แต่ผมยืนอยู่นี่อยู่ไกลปานนี้ยังอันได้กินอยู่เนี่ย
พี่อาเธออันอย่ามาเป็นคนสำอางค่ะ เราต้องเป็นคนติดดิน
ไม่ได้ อ๋อติดดินแบบ
ใช่ค่ะ
ติดนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใช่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  ถ้ามีสารก็จะนอนตรงนี้เลยค่ะอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะอ๋อ
อ๋อ
นี่หน่อยด้วยนี่หน่อยด้วยนี่
เตรียม
กูได้กินตะกี้นั่นคือตรงเครื่องข้องผู้สากินกองขี้งัวอยู่ข้างๆบ้านใดหัน
โอ้ยน้องหนูแบบว่ากองอันขี้ควายที่มันแห้งอ่ะอยู่ถนนอ่ะแล้วฝนตก
อันนี้บ้าแห้งค่ะเปียกอยู่ค่ะ
เอาพี่น้องนะครับคลิปนี้มีกินซะเหลือเกินครับผม
แล้วฝนตก ฝนตกมาแล้วมันไปเล่นเล่นถนนแล้วมันก็ไปเลี้ยว
พี่น้องเอาคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับผม
เหี้ย